Armshare วันนี้ครับ ใครอยากที่จะเจาะตลาดเหล่าบรรดาลูกค้า Gen Z ในโลกออนไลน์ ห้ามพลาดกับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ และนี่คือ Armshare แชร์เรื่อง tech เรื่อง Trend and Design คุยสบายสบายสไตล์อาร์มพิพัฒน์ครับ อย่างที่หลายคนทราบกันว่ายุคเนี้ยมันต้องทำอาชีพเสริม ก็คือขายของขายของออนไลน์นี่แหละ แต่คำถามก็คือว่าเราจะสามารถจับกลุ่มจับใจเข้าไปถึงใจคนซื้อ โดยเฉพาะน้องๆกลุ่ม Gen Z ได้อย่างไร วันนี้ Armshare มีกิจกรรมสนุกๆ ให้ชาว Cool on Cloud ได้สนุกไปด้วยกันครับ แค่ร่วมคอมเมนต์แชร์เข้ามากันว่า คุณชอบซื้อของในแพลตฟอร์มไหนมากที่สุด คอมเมนต์ที่ได้รับการคัดเลือกรับไปเลยครับ ของรางวัลมูลค่า ห้าร้อย บาทจากทางรายการ รีบเข้ามาแชร์ความคิดเห็นของคุณกันได้เลยนะครับ เพราะตอนนี้ผมรออ่านคอมเมนต์อยู่จ้ะ คนที่มีกำลังซื้อในยุคนี้ต้องยอมรับเป็นคน Gen Z จากการศึกษาค้นพบนะครับของรายงาน Thailand E-commerce Trend สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาครับ คือเขาบอกว่าภาพรวมตลาด e-commerce ในไทยเราเนี่ยมูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ล้านล้านบาท โอ้โห เยอะนะ หนึ่งในสามงบประมาณประเทศเลยนะ โดยในปี หกแปด นี้ที่เขาบอกกันว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนี่ยมันเติบโตขึ้นมาถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพื่อนๆครับ มูลค่าดังกล่าวนี้นักการตลาดบอกว่าใครคว้าได้มันคือช่องทางกอบโกยมหาศาลนะครับ โดย Gen Z เนี่ยถือเป็นสัดส่วนของประชากรมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ กำลังเป็น Gen ที่มีกำลังในการซื้อมากกว่าคน Gen X มากกว่าคน Gen Y ครับ ฉะนั้นแล้วจะขายอะไรขายแบบไหนคน Gen Z กันบ้าง วันนี้มีข้อมูลจากการวิเคราะห์วิจัยมาฝากทุกคนกัน ก่อนอื่นเลยครับ บริษัทวิจัยชั้นนำชื่อว่าคันทาเขาบอกว่าคน Gen Z ก็คืออายุประมาณสัก สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ถ้าใครจะเจาะกลุ่มให้ได้ หนึ่งก็คือ คุณต้องทำคอนเทนต์ครับ แต่คอนเทนต์อะไรล่ะครับที่จะครองใจคน Gen Z คำตอบคือคอนเทนต์แต่ละแนวมันแตกต่างกันวิดีโอสั้นเข้าถึงคน Gen Z มากครับ มากถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาบอกกันว่าจากการศึกษาวิจัยค้นพบว่าคน Gen Z เนี่ยเน้นดูอะไรที่มันกระชับโดนใจเข้าใจ รู้สึกเหมือนกับพูดแทนสิ่งที่เขาต้องการ ครองใจมากถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และส่วนใหญ่แล้วดูจากมือถือหรือว่า Mobile First ครับ อันดับสองก็คือว่าถ้าวิดีโอนั้นเป็นวิดีโอค่อนข้างยาว ยกตัวอย่างเช่น หยิบแพ็กเกจขึ้นมาแล้วอ่านให้ฟังไล่ไปทีละข้อ ทีละข้อ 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 อ๋อ คือเราไม่มีเวลาดูไง พอมีคนทำวิดีโอให้ดูแบบยาวๆ ก็เลยอินไปด้วย แล้วเวลาเราฟังอ่ะ มันเข้าใจง่ายกว่า พอมีคนอ่านให้ฟังหรืออธิบายสิ่งที่เราสนใจจะซื้ออยู่แล้ว ในแบบลง detail ลึก เราจะเผลอ คน Gen Z จะเผลอคิดไปว่า คนทำคอนเทนต์เนี่ยเขาใส่ใจเราเนอะโอ้เขาน่ารักมากเลยอ่ะเขาเป็นห่วงเราอ่ะดูสิเขาเขาเตือนเราด้วยซื้อดีกว่าเนี่ยเห็นไหม แบบสั้นก็ควรทำแบบยาวก็ควรทำถึงแม้ว่ายุคนี้ทุกอย่างจะเน้นความเร็วนิยมคอนเทนต์สั้นๆแต่คอนเทนต์การสอนอะไรแบบยาวๆแนะนำอะไรแบบยาวๆที่ลงลึก detail ก็ยังครองใจคนได้มากถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าใครจะขายของในยุคนี้มันต้องไลฟ์สดอันนี้ก็จริงเหมือนกันครับ live stream ยังคงโดดเด่นครับแต่ว่าไม่เท่าการทำคลิปสั้นไม่เท่าการทำคลิปยาวเพราะครองใจเพียงแค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเพราะคน Gen Z เขาบอกว่าไลฟ์สดเนี่ยก็ดูบ้างแต่พอดูแล้วมันแค่เหมือนกับเป็นการจุดประกายยังไม่คิดที่จะซื้อมากเท่าไหร่นักครับในขณะที่คน Gen X กับ Gen Y บอกว่าไม่จริงนะคน Gen Z ถ้าเขาไลฟ์สดแล้วราคามันถูกโปรโมชั่นมันดีอ่ะฉันซื้อนะอันนั้นเข้าใจครับนั่นคือคน Gen X กับ Gen Y แต่นี่คือคน Gen Z เขาที่เขาบอกว่าขอคิดก่อนนิดนึงรู้กันแล้วนะครับว่าวิดีโอแบบไหนที่ครองใจจะเป็นแบบสั้นจะเป็นแบบยาวหรือว่าจะเป็นแบบของ live stream นะครับแต่คำถามก็คือว่าแล้วคน Gen Z เขาดูแอปไหนกันคำตอบคือแอปแดงครับหรือว่า YouTube นั่นเองแหละครับต่อจาก YouTube ก็จะเป็นแอปอย่าง TikTok Instagram Facebook ไล่เรียงกันมานะครับโดยเบื้องต้นเขาบอกว่าชอบดูแอปแดงมากถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับคน Gen Z จะสามารถควักเงินออกจากกระเป๋าและซื้อของได้ขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับว่าครีเอเตอร์หรือคนที่นำเสนอเรื่องราวเหล่านั้นน่าเชื่อถือได้ขนาดไหนครับเพราะความน่าเชื่อถือเหล่านั้นจะทำให้คน Gen Z เลือกซื้อมากถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ก็น่าจะสอดคล้องกับที่เวลาที่เราเนี่ยดูไม่ว่าจะเป็นตัวไลฟ์สดแบบไหนก็ตามถ้าหากว่าโปรโมชั่นมาแรงแต่ถ้าหากว่าคนไลฟ์เนี่ยดูแล้วไม่น่าเชื่อถือการซื้อก็จะน้อยลงก็เลยกลายเป็นว่าการสร้างความน่าเชื่อถือของครีเอเตอร์ทั้งหลายก็มีผลต่อการซื้อของคน Gen Z เช่นเดียวกันนะครับข้อต่อมาก็คือว่าคน Gen Z มักจะซื้อสินค้าจากเหล่าบรรดาครีเอเตอร์ที่มองแล้วเหมือนกับว่ามันมีภาพของตัวเองซ้อนทับลงไปก็คือ this is me ตรงนี้สำคัญนะครับคือถ้าครีเอเตอร์หรือคนขายของในโลกออนไลน์เนี่ยจะทำคลิปสั้นจะทำคลิปยาวจะไลฟ์แล้วปรากฏว่าลูกค้า Gen Z เนี่ยเขาไปเจอแล้วเขามองภาพซ้อนทับว่าอุ๊ย อันนี้คล้ายกับเราจังเลยอ่ะเจอปัญหาแบบเดียวกันเลยอ่ะซึ่งเขาบอกว่าสินค้าสำหรับคนแต่ละเพศแต่ละวัยก็แตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นแล้วครับถ้าเป็นผู้หญิง Gen Z อาจจะเป็นเรื่องของความสวยความงามผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผู้หญิงแฟชั่นต่างๆครับเช่นเดียวกันกับผู้ชาย Gen Z ที่มักช็อปในโลกออนไลน์เขาบอกว่ามักนิยมซื้อสินค้าประเภทแฟชั่นผู้ชายและอุปกรณ์ gadget อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนั่นเองแหละครับโดยครีเอเตอร์หรือสินค้าที่เขาจะช้อปปิ้งแล้วมันเห็นภาพตัวเองซ้อนทับลงไปแบบนี้เนี่ยจะทำให้พวกเขาสามารถที่จะควักเงินออกมาได้ ง่ายขึ้นมากถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเหล่าบรรดาครีเอเตอร์อาจจะต้องเริ่มต้นในการลดอายุตัวเองลงมาสักหน่อยให้เข้าถึงใจของ Gen Z ทั้งหลายครับ ไม่ว่าจะเป็น Gen Z ผู้หญิง Gen Z ผู้ชาย Gen Z หลากหลายเพศ คือถ้าคุณเป็นตัวจริงอ่ะแล้วเขาสัมผัสได้ว่าคุณคือทีมเดียวกับเขา พวกเดียวกับเขา หรือมองแล้วอุ๊ยนี่มันฉันนี่นะ ซื้อง่ายๆเลยนะ คำถามก็คือว่ารู้หมดแล้วว่าคน Gen Z เขาชอบแบบไหน ขายที่ไหนดีล่ะ จากการวิจัยเขาพบว่าคน Gen Z ส่วนใหญ่มักจะ search หาสินค้าที่เขาจะซื้อในแพลตฟอร์มแรกก็คือ Shopee ครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยแพลตฟอร์ม Shopee เป็นอันดับหนึ่งที่คน Gen Z ใช้ในการ search หารองลงมาก็คือ TikTok Shop และรองลงมาก็คือ Lazada ครับ เอ๊ะ ตรงใจใครหลายคนหรือเปล่านะ คือยุคเนี่ยบางคนใช้แท็บเล็ตในการซื้อ บางคนใช้พวกมือถือที่มันพับได้ แล้วเทียบกันเลยนะ ฝั่งซ้ายเป็น Shopee ฝั่งขวา Lazada ขณะเดียวกันครับก็ไม่ใช่ว่า search เจอที่ไหนแล้วซื้อทันที เพราะทุกวันนี้โปรโมชั่นมันมาเยอะเหลือเกิน หนึ่งในโปรโมชั่นที่ทำให้คนนั้นเผลอใจซื้อได้ง่ายๆ นั่นก็คือส่งฟรีหรือเปล่าครับ ยุคนี้เนี่ยหลายคนไม่เข้าใจนะครับว่าเวลาที่เราเอาสินค้าไปขายเนี่ยแล้วก็ให้ทางแพลตฟอร์มเขาเก็บค่าส่ง อย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นคิดโปรโมชั่นต่างๆมากมาย บางคนบอกโอ้ยซื้อทันทีลด สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ บาท เนี่ยมันน้อยไง พอมันไม่เกิน ยี่สิบ บาท ไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ไม่เกิน ห้าร้อย บาท บางทีสิ่งที่เราซื้อเนี่ยโดยเฉพาะคน Gen Z เขายอมเปย์นะ สินค้าแฟชั่น สินค้า gadget ต่างๆเนี่ยบางทีเขาไม่ไปตามช็อปเลย เขาดูรีวิวปั๊บก็ซื้อเลยเนี่ยเพราะเขาอยากได้ส่วนลดที่มันมากกว่าชาวบ้านเขา เพราะคน Gen Z เขาจะมีการเปรียบเทียบราคา คือไม่ต่างจากคน Gen อื่นหรอกครับ จะมีการเปรียบเทียบกันหมดแหละ บางทีที่คุณลดเนี่ยพอมาเจอค่าส่ง แพงกว่าชาวบ้านเขา เขาก็ไม่เอา เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมครับ คิดโปรโมชั่นที่มันเหมาะสม แล้วแถมการส่งฟรีไปด้วย อันเนี้ยจะครองใจคนส่วนใหญ่มากที่สุดครับ เพราะส่งฟรีจะทำให้คน Gen Z นั้นพร้อมจะซื้อง่ายขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนโปรโมชั่นที่น่าสนใจมีผล ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และส่วนลดที่คุ้มค่า ย้ำว่าคุ้มค่าจริงๆ มีผล ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองแหละครับ พฤติกรรมทั้งหมดนี้อาจสะท้อนว่าราคาที่ถูกที่สุดอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายสำหรับผู้บริโภคเสมอไปนะครับ ต้องรวมไปถึงเรื่องของประสบการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในการค้าขายหรือการซื้อของทุกครั้ง เช่น ส่งฟรีหรือเปล่า ส่งมาแล้วของมีคุณภาพหรือเปล่า ขั้นตอนการส่ง แพ็กเกจจิ้งต่างๆ มันมาแล้วมันดูดีหรือเปล่า บางคนบอกแค่มีจดหมายเล็กๆ ส่งมาบอกว่าขอบคุณมากนะคะ ที่อุดหนุนเป็นครั้งที่สอง บางทีเนี่ยโอ้โหมันซื้อใจเลยนะหุยนี่จำได้ด้วยเหรอว่าฉันซื้อครั้งที่สองแล้ว และติดตามโปรโมชั่นต่างๆ ที่คู่แข่งร้านอื่นช็อปอื่น เขาตั้งขึ้นมาด้วย และขณะเดียวกันครับ จากการศึกษาพบว่าคนในยุค Gen Z นี้นิยมจับจ่ายใช้สอยทางอีคอมเมิร์ซทาง Shopee มากถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เกินครึ่งเลยนะ โดยเบื้องต้นครับจากการศึกษาพบว่า ยู เอ็กซ์ ยู ไอ หรือถ้าใครไม่เข้าใจเรื่องนี้ก็เอาเป็นว่าหน้าตาแอปอะวิธีการกดวิธีการสั่งซื้อมันง่าย คือกดทีเดียวเลยถ้าใครที่ใส่บัตรเครดิตเอาไว้เนี่ยบอกเลยว่าง่ายมากนะครับ บางคนบอกว่าแพลตฟอร์มอย่าง Shopee จับใจที่สุด หรือแม้กระทั่งการแชท การโต้ตอบ การขอคืนของต่างๆเนี่ยมันจะมีผลนะครับ Shopee มาอันดับหนึ่งครับ รองลงมาคือ Lazada TikTok อันดับสาม และ Facebook อันดับสี่นะครับ และนอกจากการสะท้อนความเป็นตัวตนของคน Gen Z ออกไปแล้ว อย่าลืมว่าการส่งมอบสิ่งของที่คุ้มค่าทั้งสิ่งของที่มีราคาและประสบการณ์ที่ดีก็มีผลต่อการขายเช่นกัน รวมถึงการนำเสนอคอนเทนต์ที่ถูกใจโดนใจทั้งแบบสั้นแบบยาวที่บอกไว้ตอนต้น ควรทำทั้งหมดนะครับ และอย่าลืมครับว่าวางสินค้าให้ถูกจุด สินค้าที่คน Gen Z จะซื้อไม่ได้จำเป็นว่าต้องถูกที่สุดเสมอไป และไม่จำเป็นว่าต้องแพงที่สุดเสมอไปครับ เพียงแต่ว่ามันตอบโจทย์โดนใจคน Gen Z ที่สุดหรือเปล่าแค่นั้นเองครับ สรุปสุดท้ายครับ ถ้าคนที่อยากจะขายของให้คน Gen Z แล้วก็มีย้ำทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกัน ข้อแรกก็คือ ก่อนจะขายเข้าใจพฤติกรรมการซื้อการใช้ชีวิตของคน Gen Z ให้ได้มากที่สุดครับ ให้เหมือนกับว่าตัวคุณนั้นสะท้อนภาพของลูกค้าออกมา และอย่าลืมว่าสิ่งที่คุณจะขายนั้นอย่ามองแค่ product เพียงชิ้นเดียวครับ อยากให้ดูว่าเมื่อ product ชิ้นนี้ส่งต่อไปถึงคน Gen Z หรือลูกค้าที่คุณได้รับ จะเป็นคน Gen ไหนก็ตาม ให้เขารู้สึกว่าพอรับของมาแล้วเนี่ยมันคุ้มค่าคุ้มราคา บวกกับประสบการณ์ที่เขาเข้ามาซื้อแล้ว รู้สึกว่ามันคุ้มแสนคุ้มจริงๆ สาม ก็คือนำเสนอคอนเทนต์ที่ถูกใจ สร้างคอนเทนต์ที่แทนใจตอบโจทย์ ลองคิดดูว่าถ้าคุณเป็นลูกค้า คุณเป็นคน Gen Z ถ้าจะซื้อสินค้าชิ้นเนี่ยมันมี pain point อะไร ที่คน Gen Z มักพูดถึง เอา pain point นั่นแหละมาทำเป็นคลิปครับ จะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวจะลงแอปไหนก็ตาม ลงมันให้หมดครับ แล้ววันหนึ่งลูกค้ากลุ่มนั้นจะกลับมาหาคุณเอง และสุดท้ายครับข้อสี่ วางสินค้าให้ถูกจุดก็คือเอาร้านค้าเราเนี่ยไปตั้งให้มันถูกจุดถูกที่ถูกแพลตฟอร์ม ไม่ใช่ว่าอยากขายคน Gen Z แล้วไปตั้งใน Facebook เพราะ Facebook เนี่ยคน Gen Z เข้าไปน้อยสุดนะฮะ ถ้าจะไป Facebook เนี่ยต้องเป็นคน Gen X Gen Y อันเนี้ยขายดีเลยแหละครับ เพราะฉะนั้นเลือกวางให้ถูกต้อง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเคล็ดลับทั้งหมดเหล่านี้ใน Armchair สัปดาห์นี้จะทำให้คน Gen ไหนก็ตามขายของให้คน Gen Z ได้ตลอดรอดฝั่งนะครับ และนี่คือกลยุทธ์ในการเจาะตลาดคน Gen Z นะครับ แต่ว่าแต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยแหละครับ เพื่อนๆนี่แหละ เป็นคน Gen ไหนกันบ้างครับ และคน Gen เช่นคุณเนี่ยชอบซื้อของทางแพลตฟอร์มไหน ซื้ออะไร เม้นเข้ามากันหน่อยได้มา ไม่ใช่อะไรหรอก น้องๆทีมงานมันอยากหารายได้เสริมพิเศษ เผื่อจะได้ไปขายของ ขอบคุณครับ วันนี้ Armchair มีกิจกรรมสนุกๆ ให้ชาว Cool on Cloud ได้สนุกไปด้วยกันครับ แค่ร่วมคอมเมนต์แชร์เข้ามากันว่า คุณชอบซื้อของในแพลตฟอร์มไหนมากที่สุด คอมเมนต์ที่ได้รับการคัดเลือกรับไปเลยครับ ของรางวัลมูลค่า ห้าร้อย บาทจากทางรายการ รีบเข้ามาแชร์ความคิดเห็นของคุณกันได้เลยนะครับ เพราะตอนนี้ผมรออ่านคอมเมนต์อยู่จ้ะ